โอเค เข้าใจ <laughs> ครูเลยเศร้าตามเลยว่าเขาผูกพันกันไงเออไอ้พวกนี้ก็แกล้งกัน อ่ารุ่นน้องร้องตามรุ่นพี่ครับครูก็เลยน้ำตาซึมด้วยแล้วครับตอนนี้ ครูก็จะร้องตามนะครับ อ่าโยกครับโยกโยกครับโยกอ่าแล้วโยกครับโยกอ่าร้องเพลงโยกครับโยกครับโยกแล้ว นายเสมอ
อ่าอาร์ตี้
จากวันนี้จะมีเราเราและนาย จดจำ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน เออ ไปเรียนต่อแล้วก็กลับมาเยี่ยมรุ่นน้องมาดูคุณครูด้วยมาดูน้องอยู่ใกล้ๆนะครับเรียนอยู่บน หลายคน โอเค โอ้รุ่นน้องร้องตามรุ่นพี่ครับ เออ เขารักกันมากครับรุ่นน้องรุ่นพี่ นี่ก็ร้องตามรุ่นพี่ครับนี่ก็ร้องตามรุ่นพี่ครับเนี่ย งั้นงั้นงั้นวันนี้จบไปด้วยกันเลยนี่ก็ร้องตามรุ่นพี่ครับอ่า นี่ก็ร้องตามรุ่นพี่ครับนี่ก็ร้องตามรุ่นพี่ เออพี่เขาเรียนจบไปเรียนต่ออีกที่หนึ่งเขาพี่เขาจะมาเยี่ยมอยู่นะครับหนู
ลูกค้าบิ๊กร้องไห้อยากหาแม่
คุณเนเน่ทำให้เด็กร้องครับผม <laughs> นี่ร้องตามรุ่นพี่ครับ อ่าร้องตามรุ่นพี่ครับ อ่าจับมือโยกแล้วจากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป หากมีเรา จะมีนาย ไม่มีไว้วัน เออ ร้องน้องๆร้องตามรุ่นพี่เยอะเลยนะครับ ครูก็จะร้องตามแล้วตอนนี้ ตลอดไป หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป อะไรเนี่ยไปแล้วไปแล้วไม่กลับมาโชคดีนะพี่โชคดีนะพี่โชคดีนะพี่ ให้แก เออต้องกลับมาสิกลับมาดูน้องด้วย เออ โอเคครับ